สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงควายนาง อยู่คอกของพ่อกำนันสามิตรนะครับ แม่ลูกกับมี่นะครับผม นี่เป็นควายไทยอีสานธรรมดานะครับนี่ ยังบ่ทันได้รับการพัฒนานะครับ พ่อกำนันเพิ่นก็เปิดแบงสำหรับเกษตรกรผู้มีทุนหน่อยนะครับ สูงโดยเฉลี่ยประมาณ 128 ถึง 130 นะครับ นี่นะครับเปิดแบง ตัวน้อยนะครับ 37 นะครับ 37 45 50 ว่านะครับ มีแม่คุ้มก็มีนะครับ หนังหนาซาใหญ่นะครับ สำหรับเกษตรกรผู้มีทุนหน่อย จะเอาไปพัฒนาจะเอาไปเลี้ยงนะครับ ลูกคอกของพ่อกำนันสามิตร บ้านหนองไม้ตาย ตำบลนาคาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับพี่น้อง FC ลองเบิง มากตัวใดนะครับเพราะเป็นจะเอาไปพัฒนาบอพิจารณากันเดานะครับ ผมก็จะเฮ็ดคลิปงัวควายแพะแกะ ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เพื่อเอาไปเลี้ยงนะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ สร้างความมั่นคง นะครับอยู่ไฮ่อยู่นาเฮ็ดเกษตรโคกหนองนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ บ่แม่นรายได้เสริมนะครับถ้าเลี้ยงดีๆเป็นรายได้หลักของครอบครัวเฮาได้เลยนะครับพี่น้อง ซึ่งควายเดี๋ยวนี้ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ หันมาเลี้ยงควายเพราะว่าหนึ่งเลี้ยงง่ายนะทนทานต่อโรคนะครับ โรค lumpy skin ที่ระบาด เมื่อกี้นะครับควายก็บ่ได้รับผลกระทบนะครับส่วนมากจะเป็นงัวซะส่วนหลายนะครับนี่คือความ ได้เปรียบว่าเลี้ยงควายมันดีกว่านะครับ สำหรับสายตาของวิทย์ ภูดินนะครับ FC พี่น้องครับ นี่นะครับแต่ถ้าเอาไปพัฒนานะครับ เอาไปผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์ควายดังๆ ที่เฮาหูจักที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับพ่อก็จะได้ ลูกควายที่ดีสูงใหญ่คือพ่อของเขานะครับ ควายบางตัวผมเห็นนะครับเกิดจากแม่ สูง128นะครับแต่ลูกสูง160ก็มีนะครับ นี่นะครับควายนางน้อยปีกว่านะครับ ราคากับบ่แพงนะครับคุณพ่อกำนันเพิ่นแบ่ง ให้เกษตรกรผู้ใดสนใจนะครับ นี่นะครับเจ้าแม่นี่ก็งามนะครับสูงประมาณ130นะครับ เอาไปพัฒนาจะได้ลูกควายดีๆงามๆ ขายได้ราคาแพงๆนะครับพี่น้อง FC ครับ นี่นะครับผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับจะมาอัปเดต ควายราคาถูกๆราคาบ้านๆนะครับสำหรับเกษตรกรผู้มีทุนหน่อยอยากได้ควายไปพัฒนานะครับ ก็ลองโทรเข้ามาหาคุณพ่อกำนันสามิตรเพิ่นได้นะครับ ที่เบอร์โทร 093 441 3797 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินน้ำนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ